สวัสดีค่ะทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง อาจารย์หนึ่งพยากรณ์ วันนี้เรามาดูดวงกันนะคะ การดูดวงในครั้งนี้เป็นการดูโดยภาพรวม ไม่เฉพาะเจาะจงกับบุคคลใด บุคคลหนึ่ง เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ คำทำนายของเราคือการแนะแนวทางคำแนะนำและคำเตือนต่างๆ เพื่อให้ทุกท่านได้พิจารณาในการใช้ชีวิต ไม่ควรนำคำทำนายไปตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆในชีวิตนะคะ เราควรน้อมรับแต่สิ่งดีๆ และพลังงานดีๆ เพื่อเป็นกำลังใจในการใช้ชีวิต และสิ่งที่ไม่ดีที่เกิดขึ้นควรระมัดระวังและใช้ความคิดอย่างรอบคอบในการดำเนินชีวิตนะคะ ขอให้ทุกท่านมีวันที่ดีและพบเจอแต่สิ่งดีๆ ขอบคุณที่รับฟังและกดติดตามช่องของเรานะคะ 1. ตัวคุณเป็นเช่นไรในช่วงนี้ไพ่สองดาบ THE TWOOF SWORDS ไพ่สองดาบเป็นไพ่ที่พูดถึงความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งสองสิ่งที่มีเป้าหมายเดียวกันหรือขัดแย้งกันอย่างสิ้นเชิง เกิดความลังเลในการตัดสินใจ เพราะมองสถานการณ์ตนเองไม่ออก นอกจากนี้ยังหมายถึงการติดต่อสื่อสาร สถานการณ์ในช่วงนี้จะมีความเคลื่อนไหวอย่างช้าๆ อาจมีเรื่องราวบางอย่างเข้ามาให้คุณตัดสินใจ มีทางเลือกเกิดขึ้นทำให้ลังเลและไม่มั่นใจว่าจะเลือกทางไหนดี ในเรื่องการงานจะเหมาะกับงานที่เกี่ยวข้องกับการติดต่อสื่อสาร หรือขายเครื่องมือสื่อสาร อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ในคนทำงานประจำระวังปัญหาจุกจิกในที่ทำงาน หากยังว่างงานอยู่อาจจะได้รับข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องงาน มีโอกาสถูกเรียกไปสัมภาษณ์ การเงินในช่วงนี้จะพอมีเข้ามาให้ใช้แต่ไม่ได้มากมายนัก แต่หากติดขัดจะยังพอหยิบยืมจากคนอื่นได้ ในเรื่องความรักระวังจะทะเลาะกันด้วยเรื่องจุกจิก ไพ่ตึกพังทลาย 2. สถานการณ์ในช่วงนี้สิ่งที่เข้ามากระทบไพ่ตึกพังทลาย THE TOWER ไพ่ตึกพังทลาย เป็นไพ่ที่พูดถึงการทะเลาะวิวาท อุบัติเหตุ บาดเจ็บ หุนหันพลันแล่น การล้มละลาย การสูญเสีย การทะเลาะวิวาท เรื่องตื่นเต้น ตกใจ การเกิดภัยพิบัติ การเข้าโรงพยาบาลอย่างฉุกเฉิน สถานการณ์ต่างๆ ไม่เป็นไปตามที่คาดคิดเอาไว้ มีเรื่องบางอย่างเข้ามาซึ่งทำให้วิถีชีวิตเดิมๆของคุณเปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิง คุณอาจได้รับข่าวสารหรือข้อมูลบางอย่างที่ส่งผลกระทบกับความรู้สึกของคุณอย่างรุนแรง มีความรู้สึกผิดหวังและเสียใจเกิดขึ้นโดยไม่คาดคิดมาก่อน การงานต้องระวังมีปัญหาเกิดขึ้นส่งจะทำให้คุณเครียดมาก และมีโอกาสจะเปลี่ยนงานอย่างกระทันหัน ในเรื่องการเงินอาจมีค่าใช้จ่ายเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัว ดังนั้นควรรอบคอบในเรื่องการเงินให้มากๆ ด้วยไพ่สี่ไม้เท้า THE FOUR OF WANDS 3. อนาคตจะเป็นเช่นไร เจ้านายต่อผู้ใหญ่ ไพ่สี่ไม้เท้า THE FOUR OF WANDS ไพ่สี่ไม้เท้า เป็นไพ่ที่พูดถึงความมั่นคง ความสำเร็จในระดับต้น ความมีระเบียบ ความแข็งแกร่งและการพักผ่อน หลังจากเริ่มต้นดำเนินการมาเกิดความสำเร็จในระดับต้น สิ่งที่ลงทุนลงแรงไปได้ก้าวมาถึงจุดมั่นคง คุณอาจจะเริ่มมีความคิดที่อยากจะทำธุรกิจของตัวเอง ซึ่งหากจะลงมือทำจริงๆ ก็ต้องใช้ความอดทนและพยายามไปเรื่อยๆ จึงจะเห็นความสำเร็จในอนาคต โดยรวมแล้วเรื่องงานที่ทำอยู่จะมีความมั่นคงขึ้น มีความราบรื่นและมีโอกาสก้าวหน้าอย่างช้าๆ การเงินเป็นช่วงที่มีเงินเข้ามาให้จับจ่ายใช้สอยอย่างไม่ติดขัด ความรักมีความเข้าอกเข้าใจกันดี ได้ใช้เวลาไปเที่ยวด้วยกัน หวานชื่นและมันเริ่มมั่นคงมากขึ้น หากยังโสดมีโอกาสจะเจอใครบางคนเข้ามา ได้ลองพูดคุยหรือออกไปเจอกัน แต่ความสัมพันธ์ยังต้องดูดูกันไปก่อนไพ่10ถ้วย THE TENS OF CUPS 4. ความเป็นอยู่ในช่วงที่ผ่านมาไพ่10ถ้วย THE TENS OF CUPS ไพ่10ถ้วย เป็นไพ่ที่พูดถึงความสำเร็จ ความสมบูรณ์แบบ แต่หากมีมากเกินไปจึงส่งผลร้ายและการสูญเสีย เป็นไพ่ความรักที่ดีใบหนึ่ง บ่งบอกถึงความรักที่มีความสมบูรณ์และอบอุ่น หรือหมายถึงความสมหวังที่สมปรารถนา ช่วงที่ผ่านมาคุณอาจจะใช้เวลาร่วมกับคนในครอบครัวมากเป็นพิเศษ หรืออาจมีการพบปะพูดคุยกับญาติพี่น้องเป็นหลัก อดีตที่ผ่านมาถือว่าไม่ใช่ช่วงเวลาที่หวือหวามากนัก เป็นลักษณะแบบราบเรื่อยๆ สบายๆ แต่ถึงอย่างนั้นคุณก็จะมีความอบอุ่นใจในครอบครัวเป็นอย่างดี ในคนที่มีคนรักอยู่แล้วจะมีความเข้าอกเข้าใจกัน พร้อมที่จะฟันฝ่าเรื่องต่างๆ ไปด้วยกันอย่างเข้มแข็ง คุณทั้งคู่จะเริ่มมองอนาคตในเรื่องความสัมพันธ์มากขึ้นว่าอยากให้มีความก้าวหน้าเกิดขึ้น ในคนโสดมีโอกาสเจอคนเข้ามาในชีวิตไพ่หนึ่งเหรียญ THE ACE OF PENTACLES 5. สิ่งที่ผ่านมาในอดีตลูกน้องต่อบริวารไพ่หนึ่งเหรียญ THE ACE OF PENTACLES ไพ่หนึ่งเหรียญเป็นไพ่ที่พูดถึงการเริ่มต้นสิ่งใหม่สิ่งใหม่ โชคลาภข่าวดีทางการเงินหรือทางวัตถุ การเริ่มต้นสู่ความร่ำรวยในช่วงที่ผ่านมา คุณอาจจะมีการเริ่มต้นสิ่งใหม่สิ่งใหม่ในชีวิตในเรื่องการงาน อาจจะได้เริ่มงานใหม่ หรือได้รับมอบหมายงานที่ถูกใจ รู้สึกสนุกกับงานและมีความพยายามที่จะทำงานออกมาให้ดีที่สุด แต่ระวังความเฉื่อยไว้บ้าง เพราะคุณอาจจะทำงานตามสบายมากไป ซึ่งจะทำให้งานเสร็จช้ากว่ากำหนดได้ หากคุณมีลูกน้องอาจจะได้รับไอเดียดีๆ เกี่ยวกับงานจากลูกน้องของคุณ ได้ลูกน้องที่มีพรสวรรค์ในเรื่องงาน ไม่ต้องสอนอะไรมาก ซึ่งจะทำให้คุณไม่ค่อยเหนื่อย ส่วนเรื่องการเงินถือว่ามีเงินหมุนเวียนคล่องมือดี มีโชคทางการเงิน ไพ่ราชาถือถ้วย THE KINGS OF CUPS 6 สิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ไพ่ราชาถือถ้วย THE KINGS OF CUPS ไพ่ราชาถือถ้วย เป็นไพ่ที่พูดถึงผู้ชายอายุมากกว่า 35 ปีเป็นต้นไปประสบการณ์การมีเหตุผล มีอำนาจผู้ชายที่มีจิตใจโอบอ้อมอารี มีความห่วงใย ชอบช่วยเหลือผู้ที่ตกทุกข์ได้ยาก ผู้ชายที่มีความเป็นหัวหน้าได้อย่างดีเยี่ยม สถานการณ์ต่างๆจะเริ่มมีความนิ่งขึ้น และมองเห็นภาพรวมของสิ่งต่างๆได้ชัดเจนมากขึ้นกว่าในอดีต ในด้านการงานคุณจะเริ่มปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมในที่ทำงานได้ดีกว่าแต่ก่อน นอกจากนั้นอาจได้รับคำแนะนำที่เป็นประโยชน์ หรือมีผู้ใหญ่ในที่ทำงานคอยให้ความช่วยเหลือคุณ การเงินจะดีขึ้นบ้างเล็กน้อย แต่ก็อย่าเพิ่งประมาทนะ เพราะคุณมักจะใช้จ่ายเงินตามใจตัวเองมากเกินไป และอาจมีปัญหาการเงินตามมาได้ ความรักในผู้หญิงหากยังโสดจะมีโอกาสพบหนุ่มอายุมากกว่าเข้ามาจีบ อาจเป็นพ่อม่ายหรือชาวต่างชาติก็ได้เช่นกัน คนที่มีคนรักแล้วอาจจะเบื่อหน่ายคนรัก เพราะมักจะอารมณ์แปรปรวนง่าย ดังนั้นอย่าใส่ใจมากนะควรปล่อยคนรักบ้างไพ่สองเหรียญ THE TWOOF PENTACLES 7 แนวทางในการแก้ไขปัญหา ไพ่สองเหรียญ THE TWOOF PENTACLES ไพ่สองเหรียญเป็นไพ่ที่พูดถึงความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งสองสิ่งที่มีเป้าหมายเดียวกันหรือขัดแย้งกันอย่างสิ้นเชิง เป็นไพ่ใบหนึ่งที่แย่ในเรื่องการเงิน บ่งบอกถึงความฝืดเคือง จึงต้องหมุนเงินหรือต้องกู้ยืมมา คุณจะรู้สึกสับสนกับชีวิต มีเรื่องเข้ามารบกวนจิตใจทำให้คิดไม่ตก สถานการณ์ที่กำลังเผชิญอยู่จะทำให้คุณเกิดความลังเลและไม่มั่นใจ เป็นระยะที่เหน็ดเหนื่อย เนื่องจากต้องพยายามควบคุมสถานการณ์ที่วุ่นวายให้อยู่ในสภาวะสมดุล อยู่ในกรอบที่คุณวางเอาไว้ คุณอาจต้องมีวุฒิภาวะทางอารมณ์มากกว่านี้ เพราะคุณจะควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้ไม่ดีนัก และจะทำให้เกิดเรื่องยุ่งยากตามมาทีหลัง อย่างไรก็ตามอย่าใช้อารมณ์ในการแก้ไขปัญหา ควรใจเย็นและลองขอคำแนะนำจากคนอื่นจะดีกว่าไพ่สี่ดาบ THE FOUR OF SWORDS 8 คนที่อยู่รอบตัวเพื่อนครอบครัว ไพ่คนที่อยู่รอบตัวเพื่อนครอบครัว ไพ่สี่ดาบ THE FOUR OF SWORDS ไพ่สี่ดาบเป็นไพ่ที่พูดถึงความมั่นคง ความสำเร็จในระดับต้น ความมีระเบียบความแข็งแกร่งและการพักผ่อน หลังจากเริ่มต้นดำเนินการมาช่วงเวลาพักฟื้นร่างกาย จิตใจและความคิด เพื่อกลับมาต่อสู้กับปัญหาอีกครั้ง รอดูสถานการณ์หรือเหตุการณ์ อาจไม่ค่อยมีข่าวคราวหรือความเคลื่อนไหวใดๆ จากคนรอบข้างของคุณในช่วงเวลานี้ มีโอกาสที่ญาติหรือเพื่อนของคุณจะเจ็บป่วยไม่สบาย สถานการณ์ต่างๆ เกิดความล่าช้าและไม่มีความก้าวหน้าใดๆเกิดขึ้น ในช่วงนี้คุณอาจจะไม่มีการเข้าสังคมมากนัก หรือไม่ค่อยได้ไปสุงสิงกับใครเท่าไหร่ ในคนที่ทำงานประจำจะรู้สึกเหมือนทำงานคนเดียวไม่ค่อยได้ติดต่อหรือประสานงานกับคนอื่นเท่าไหร่ แต่หากคุณจำเป็นต้องขอความร่วมมือจากเพื่อนร่วมงาน ก็จะไม่ได้รับการตอบรับที่ดีมากนักไพ่เทพแห่งอบายมุข THE DEVIL 9 ความคิดภายในใจ สิ่งที่คาดหวังไว้ ไพ่เทพแห่งอบายมุข THE DEVIL ไพ่เทพแห่งอบายมุขเป็นไพ่ที่พูดถึงการต่อสู้แต่โลภมาก ชอบการพนัน การเอาเปรียบ การลุ่มหลงอยู่กับอบายมุข การพนันสิ่งเสพติด กามโลกี การเห็นผิดเป็นชอบ การยึดติดกับวัตถุ จนสามารถกระทำได้ทุกอย่างเพื่อให้ได้ตามที่ปรารถนา แม้ว่าจะผิดก็ตาม เต็มไปด้วยความทะเยอทะยานและความปรารถนาในทางโลก คุณอยากจะมีชีวิตที่เพียบพร้อม ต้องการให้คนอื่นมองว่าคุณดูน่าหลงใหล อยากที่จะมีอำนาจ รวมถึงต้องการให้คนยอมรับในตัวตนของคุณ ความหมายหลักของไพ่ใบนี้คือความอยาก และตอนนี้ตัวคุณอาจจะติดอยู่ในวังวนของความอยากที่ไม่มีจุด คุณก็จะมีความต้องการในเรื่องอื่นๆตามมาอีก เป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆ สิ่งที่ควรระวังคือต้องยับยั้งชั่งใจตัวเองให้มากว่าอะไรคือสิ่งที่คุณควรทำ และอะไรคือสิ่งที่ไม่ควรทำไพ่ราชาถือไม้เท้า THE KINGS OF W A 10 บทสรุปไพ่ราชาถือไม้เท้า THE KINGS of WANDS ไพ่ราชาถือไม้เท้า เป็นไพ่ที่พูดถึง ผู้ชายอายุมากกว่า 35 ปีเป็นต้นไปประสบการณ์การมีเหตุผลมีอำนาจ ผู้ชายที่สามารถประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน มีความก้าวหน้าไปสู่ตำแหน่งที่ใหญ่โต หรือเป็นเจ้าของกิจการ สถานการณ์โดยรวมในช่วงนี้อาจจะมีความเครียดเกี่ยวกับเรื่องงานค่อนข้างมากเป็นพิเศษ คุณอาจจะต้องรับผิดชอบงานหลายอย่าง เรียกได้ว่างานล้นมือจนไม่มีเวลาไปทำอย่างอื่นมากนัก แต่ก็ถือว่าตัวคุณเองไม่ได้รู้สึกแย่อะไรมากนะ เพราะเป็นจังหวะที่รู้สึกสนุกกับงาน เพียงแต่อาจจะกดดันเพราะต้องรับผิดชอบอะไรหลายๆ อย่างนั้นเอง ในเรื่องการเงินจะถือว่ามีเข้ามามากขึ้น แต่คุณอาจจะไม่ได้มีเวลาใช้เงินมากเท่าไหร่นัก โดยรวมแล้วคุณเป็นคนเก่ง และมีความสามารถในการทำงานหลากหลายด้าน ดังนั้นจะมีโอกาสก้าวหน้าในสายงานที่ทำอยู่อย่างแน่นอน ในเรื่องความรักอาจจะไม่ค่อยมีเวลาสนใจเรื่องความรักมากนักเพราะเอาเวลาไปทุ่มเทให้กับเรื่องงานเสียมากกว่า อาจารย์ขอจบการทำนายไว้เพียงเท่านี้นะคะ หากชอบ รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์หน่อยนะคะ และคุณจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของอาจารย์นะคะ สำหรับใครที่อยากจะพูดคุยกับอาจารย์ หรือว่ามีคำถามอะไรสามารถพิมพ์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ หวังว่าคำทำนายที่ได้รับจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับคุณในการใช้ชีวิตนะคะ อย่าลืมให้ความสำคัญในการรักษาความสมดุลและเสริมสร้างภูมิคุ้มกันในทุกด้านของชีวิต หวังว่าคุณจะมีโชคลาภและสิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตของคุณ อย่าลืมรักษาความสมดุลในชีวิตและไม่ควรกังวลในการเปลี่ยนแปลง เพราะความเปลี่ยนแปลงอาจเป็นสิ่งที่ดี และนำความสำเร็จมาให้กับคุณนะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้ ขอให้คุณโชคดีในทุกๆเรื่องและมีความสุขในชีวิตทุกวันค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีและมีความสุข ขอบคุณและสวัสดีค่ะ